พระธรรมเอเสเคียลบทที่ สี่สิบแปด นี่คือรายชื่อของเผ่าต่างๆ คือที่ชายแดนด้านเหนือ ดาน จะได้รับส่วนหนึ่งตามเส้นทางเฮดโลน ถึงเลโบฮามัต และฮาซาอินัน และพรมแดนด้านเหนือของดามัสกัส ถัดจากฮามัต จะเป็นส่วนของเขตแดนจากด้านตะวันออกไปด้านตะวันตก อาเชอร์ จะได้รับส่วนหนึ่ง จะมีเขตแดนติดกับดินแดนของดาน จากตะวันออกถึงตะวันตก นัฟทาลี จะได้รับส่วนหนึ่ง จะมีเขตแดนติดกับดินแดนของอาเชอร์ จากตะวันออกถึงตะวันตก มนัสเส จะได้รับส่วนหนึ่ง จะมีเขตแดนติดกับดินแดนของนัฟทาลี จากตะวันออกถึงตะวันตก เอฟราอิม จะได้รับส่วนหนึ่ง จะมีเขตแดนติดกับดินแดนของมนัสเส จากตะวันออกถึงตะวันตก รูเบน จะได้รับส่วนหนึ่ง จะมีเขตแดนติดกับดินแดนของเอฟราอิม จากตะวันออก ถึงตะวันตก ยูดาห์ จะได้รับส่วนหนึ่ง จะมีเขตแดนติดกับดินแดนของรูเบนจากตะวันออกถึงตะวันตก ถัดจากเขตแดนของยูดาห์จากตะวันออกถึงตะวันตก จะเป็นส่วนพิเศษที่เจ้าต้องถวาย ซึ่งมีความกว้าง สองหมื่นห้าพัน คิวบิต ความยาวจากตะวันออกถึงตะวันตก จะเท่ากับส่วนของแต่ละเผ่า สถานนมัสการจะอยู่ที่ศูนย์กลางของส่วนนี้ ส่วนพิเศษซึ่งเจ้าจะต้องถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้านี้ยาว สองหมื่นห้าพัน คิวบิตและกว้าง หนึ่งหมื่น คิวบิต ต่อไปนี้เป็นเขตศักดิ์สิทธิ์สำหรับบรรดาปุโรหิต มีความยาววัดขึ้นไปทางเหนือ สองหมื่นห้าพัน คิวบิต ความกว้างด้านตะวันตก หนึ่งหมื่น คิวบิต ความกว้างด้านตะวันออก หนึ่งหมื่น คิวบิต และความยาวทางทิศใต้ สองหมื่นห้าพัน คิวบิต โดยมีสถานนมัสการขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นศูนย์กลาง ที่ส่วนนี้ สำหรับปุโรหิตเชื้อสายสาโดก ที่ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ ซึ่งซื่อสัตย์ในการปฏิบัติรับใช้เรา ไม่ได้หลงผิดไปเหมือนชนเลวีอื่นๆเมื่อครั้งชนอิสราเอลหลงไปจากพระเจ้า ที่ส่วนนี้เป็นของขวัญพิเศษซึ่งยกให้แก่ผู้เขา เป็นส่วนที่บริสุทธิ์ที่สุดในเขตศักดิ์สิทธิ์ติดกับเขตแดนของชนเลวี ใกล้กับเขตปุโรหิตนั้นเป็นที่ดินส่วนของชนเลวี ยาว สองหมื่นห้าพัน คิวบิต และกว้าง หนึ่งหมื่น คิวบิต ความยาวทั้งหมดของมันจะเป็น สองหมื่นห้าพัน คิวบิต และกว้าง หนึ่งหมื่น คิวบิต ที่ดินนั้นห้ามซื้อขายหรือแลกเปลี่ยน เป็นผืนดินที่ดีเยี่ยม อย่าให้ตกไปอยู่ในมือของผู้อื่นเลย เพราะเป็นที่บริสุทธิ์แด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ส่วนที่เหลือซึ่งกว้าง ห้าพัน คิวบิต ยาว สองหมื่นห้าพัน คิวบิต เป็นที่สาธารณประโยชน์ของเมืองนั้น เป็นที่สำหรับบ้านเรือนและทุ่งหญ้า ตัวเมืองอยู่ใจกลาง เมืองเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส คือกว้างยาวด้านละ สี่พันห้าร้อย คิวบิต ที่โล่งสำหรับเป็นทุ่งหญ้าอยู่รอบเมือง แต่ละด้านทั้งสี่ทิศมีระยะด้านละ สองร้อยห้าสิบ คิวบิต เนื้อที่ที่เหลือติดกับเขตศักดิ์สิทธิ์ ความยาวคู่ขนานกัน วัดทางตะวันออกได้ หนึ่งหมื่น คิวบิต วัดทางตะวันตกได้ หนึ่งหมื่น คิวบิต ผลผลิตที่ได้จากแผ่นดินนี้ ใช้เป็นอาหารสำหรับผู้ทำงานในตัวเมือง คนงานจากตัวเมืองที่ทำไร่ไถนาบนที่ดินผืนนี้ มาจากอิสราเอลทุกเผ่า
หวังว่าพี่น้องจะได้รับข้อคิดจากการอ่านพระธรรมเอเสเคียลบทที่ สี่สิบแปด นะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือน และจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญสถานการณ์ในชีวิตอย่างไร แล้วก็พระเจ้าต้องการจะสอนพี่น้องอย่างไร ผมได้ข้อคิดอยู่ในข้อที่ สิบเอ็ด ครับ พระคัมภีร์บันทึกไว้ว่า ส่วนนี้ให้เป็นส่วนของบรรดาปุโรหิตที่ชำระไว้ให้บริสุทธิ์ คือบรรดาบุตรของสาโดก ซึ่งได้รักษาคำสั่งของเราและไม่ได้หลงไปเหมือนดังคนเลวีได้หลงไปเมื่อประชาชนอิสราเอลหลงไป พี่น้องครับในตระกูลสาโดกนั้นเป็นตระกูลเดียวนะครับของเผ่าเลวี ซึ่งขณะที่คนอิสราเอลและเผ่าเลวีตระกูลอื่นๆหลงไปนมัสการรูปเคารพ แต่ตระกูลสาโดกยังคงยืนหยัดรักษาหน้าที่ในพระวิหาร แม้ว่าคนอื่นๆจะทิ้งพระวิหารและหลงหายไปแล้ว นมัสการรูปเคารพตามอย่างคนอิสราเอล ดังนั้นพระเจ้าจึงบอกกับเอเสเคียลว่าในอนาคตพระเจ้าจะประทานที่ดินที่อยู่ใกล้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด และให้สิทธิ์แก่ตระกูลสาโดกในการเข้ามาใกล้เพื่อที่จะปฏิบัติพระเจ้า เรื่องนี้อยู่ในเอเสเคียลบทที่ สี่สิบสี่ ข้อที่ สิบห้า ถึงข้อที่ สิบหก ซึ่งพระเจ้าได้สัญญากับตระกูลสาโดก ตระกูลที่ไม่ทอดทิ้งพระวิหารแม้นคนอื่นๆในเผ่าเลวีทอดทิ้งไปแล้ว และเราก็เห็นว่าพระเจ้าได้ทรงให้เกียรติแก่ คนในตระกูลสาโดกจริงๆเพราะว่าหลายร้อยปีต่อมาในสมัยพระคัมภีร์ใหม่ ในสมัยพระเยซู พวกปุโรหิตนะครับก็ยังคง อยู่ในตระกูลสาโดกซึ่งเราเรียกว่าพวกสะดูสีนะครับก็คือพวกที่เป็นเชื้อสายของท่านสาโดกปุโรหิตในสมัยนั้น นั่นก็คือความสัตย์ซื่อของพระเจ้าที่อวยพระพรตระกูลสาโดกจนถึงนะครับเราเห็นในพระคัมภีร์ใหม่ และใน สมัยคริสตจักรในยุคพระคัมภีร์ใหม่นั้นก็พูดคล้ายๆกันว่า ผู้ที่มีชัยชนะในโลกนี้จะได้ ปกครองร่วมกับพระเยซูคริสต์ในโลกใหม่พี่น้องครับเมื่อเราเป็นคริสเตียนเมื่อเรายืนหยัด และเมื่อเรารักษาความเชื่อไว้ได้ในขณะที่คนในคริสตจักรหรือคนในประเทศของเรานั้นอาจจะละทิ้งความเชื่ออาจจะหลงหายจากการปฏิบัติพระเจ้าและไปนมัสการรูปเคารพเพราะการทดลอง เพราะการข่มเหงต่างๆที่จะเกิดขึ้นมากมายในยุคสุดท้ายพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าเมื่อคริสเตียนยืนหยัดและรักษาความเชื่อไว้ได้พระเจ้าก็จะทรงโปรดประทานรางวัลให้กับเราไม่ว่าจะเป็นรางวัลในโลกนี้หรือรางวัลในโลกใหม่และฟ้าสวรรค์ใหม่ก็ตาม เหมือนกับที่พระองค์ทรงสัญญาไว้กับพวกตระกูลสาโดกและพระองค์ก็ทรงทำตามพระสัญญานั้นพระองค์สัญญากับพวกเราในคริสเตียนว่าเมื่อเราสัตย์ซื่อเมื่อเรามีชัยชนะเราจะได้ครอบครองร่วมกับพระองค์ในโลกใหม่และฟ้าสวรรค์ใหม่มันก็จะเป็นอย่างนั้น แล้วก็สิ่งนี้ควรจะเป็นกำลังใจให้กับคริสเตียนทุกๆคนที่กำลังอดทนต่อความทุกข์ยาก ผู้ที่กำลังถูก กดขี่ข่มเหงเพราะความเชื่อในบางประเทศเช่นในประเทศจีนซึ่งการข่มเหงรุนแรงขึ้นทุกวันในขณะนี้หรือในประเทศเกาหลีเหนือหรือในประเทศอื่นๆที่ต่อต้านและข่มเหงคริสเตียนอย่างรุนแรงคนต้องถูกจับไปขังคุกต้องถูกประหารชีวิตอย่างไม่ยุติธรรมนั่นคือคริสเตียนในประเทศต่างๆแต่ถ้าคนเหล่านั้นอดทนต่อความเชื่ออดทนต่อการข่มเหง เขาก็จะรู้ว่าในวันหนึ่งนั้นเขาจะได้ครอบครองร่วมกับพระคริสต์การอดทนต่อการข่มเหงการยืนหยัดในความเชื่อ เพื่อพระเยซูคริสต์ของคริสเตียนจะไม่สูญเปล่าวันหนึ่งจะคุ้มค่าอย่างแน่นอนจะได้ปกครองร่วมกันกับพระเยซูคริสต์พี่น้องครับความหวังจะเป็น พลังให้เราสามารถอดทนต่อความทุกข์ยากในปัจจุบันได้ ความหวังในอนาคตจะทำให้เราอดทนต่อความทุกข์ยากในปัจจุบันพระเยซูคริสต์ทรงรู้ว่าหลังจาก พระองค์ถูกตรึงที่กางเขนแล้วก็จะมีความชื่นชมยินดีทั่วทั้งจักรวาลเพราะว่า จะได้รับผลจากการไถ่จากบาปจากการที่พระเยซูทรงสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนนั้นพระองค์จึง สามารถจะอดทนต่อความทุกข์การถูกโบยตีการถูกมงกุฎหนามการถูกหอกแทงการถูก แส้ต่างๆ ความทุกข์ยากลำบากพระองค์อดทนได้เพราะพระองค์ทรงมีความหวังว่าเมื่อพระองค์ทรงอดทนจนถึงที่สุดจนถึงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนแล้ว ทั้งจักรวาลจะมีความชื่นชมยินดี เพราะว่าจะได้รับการไถ่บาปจากการสิ้นพระชนม์ของพระองค์นี่คือแรงจูงใจที่ทำให้พระเยซูอดทนและไปที่ไม้กางเขนนั่นคือสิ่งที่บอกว่าการมีความหวังในรางวัลที่พระเจ้าจะทรงประทานให้ในอนาคต จะทำให้เรามีกำลังใจจะทำให้เรามีพลังในการยืนหยัดอดทนต่อความทุกข์ยากลำบากเล็กๆน้อยๆในปัจจุบันพี่น้องครับไม่ว่าเราจะเผชิญความทุกข์ยากลำบากในการข่มเหงในการเดินกับพระเจ้านะครับทางของพระเจ้าเป็นทางที่แคบแต่ปลายทางนั้นเป็นสวรรค์นิรันดร ขณะที่ทางของคนในโลกนี้เป็นทางกว้างแต่ปลายทางนั้นคือความมรณาดังนั้นการเดินกับพระเจ้าจึงไม่ใช่เรื่องง่ายๆในโลกนี้ที่เต็มด้วยความบาปต้องต้องอดทนต้องถูกกดขี่ถูกข่มเหงถูกบูลลี่ถูกอะไรหลายหลายอย่างแต่อะไรจะเป็นความหวังให้ท่านยอมยืนหยัดอดทนต่อการถูกบูลลี่ต่อการถูกข่มเหงและยังคงเดินกับพระเจ้าอย่างเข้มแข็งและยังคงรับใช้พระเจ้าอย่างเข้มแข็งอีกต่อไปก็คือพระสัญญาของพระองค์ว่า ผู้ใดก็ตามที่เป็นคริสเตียนที่อดทนจนถึงที่สุดที่ยืนหยัดจนถึงที่สุดในวันที่พระองค์เสด็จกลับมาตั้งโลกใหม่และฟ้าสวรรค์ใหม่คริสเตียนที่มีชัยชนะคริสเตียนที่อดทนจนถึงที่สุดคริสเตียนที่ finishing well จะได้รับรางวัลคือได้ครอบครองร่วมกับพระองค์ เหมือนกับที่พระองค์ทรงสัญญากับ คนนะครับตระกูลสาโดกซึ่งอยู่ในเผ่าเลวีในขณะที่คนอื่นๆตระกูลอื่นๆในเผ่าเลวีนั้นได้ละทิ้งพระวิหารได้หลงหายจากพระเจ้าและไปนมัสการรูปเคารพอย่างอื่นหมดตามอย่างคนอิสราเอลแต่มีตระกูลหนึ่งเท่านั้นคือตระกูลของสาโดกที่ยังคงยืนหยัดยังคงรับใช้พระเจ้ายังคงปฏิบัติในพระวิหารอยู่และพระองค์ก็สัญญาว่าเมื่อมีพระวิหารในยุคพันปีเกิดขึ้นตระกูลสาโดกก็จะเป็นตระกูลที่อยู่ใกล้พระเจ้ามากที่สุดจะเป็นตระกูลที่ได้รับการอนุญาตให้ปฏิบัติรับใช้พระองค์และพระองค์ก็สัญญาและพระองค์ก็จะทำตามนั้นมันถึงในยุคของพระคัมภีร์ใหม่เราก็จะเห็นแล้วว่าปุโรหิต ที่อยู่ในยุคของพระวิหารในพระคัมภีร์ใหม่ในสมัยของพระเยซูนั้นเป็นคนในตระกูลสาโดกหรือที่เราเรียกว่าพวกสะดูสีทั้งสิ้นนี่คือการรักษาพระสัญญาของพระเจ้าที่ทรงสัญญาไว้กับคนของพระองค์พี่น้องครับไม่ว่าเราที่เป็นคริสเตียนนะครับจะเจอกับการข่มเหงเจอกับการทดลองเจอกับการทำให้เราอยากที่จะเลิกอยากที่จะรับใช้พระเจ้าอยากที่จะไม่เดินกับพระเจ้าเพราะไม่สามารถจะต่อต้านกับกระแสต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกนี้อย่างไรก็ตามแต่ถ้าเรายังยึดความหวังนะครับ ไว้ให้แน่นยึดพระคำของพระเจ้าไว้ให้แน่นว่าคนที่อดทนจนถึงที่สุดคนที่มีชัยชนะต่อการทดลองจะได้ครอบครองร่วมกับพระองค์ คนที่ปฏิบัติคนที่รับใช้พระองค์ทนทุกข์เพื่อพระเยซูคริสต์จะได้รับมงกุฎจากพระเจ้าจะได้รับคำชมเชยจากพระองค์ในวันนั้นว่าดีแล้วเจ้าเป็นทาสที่สัตย์ซื่อเราพอใจเจ้ามากสิ่งนี้ควรจะเป็นความหวัง สิ่งนี้ควรจะเป็นกำลังใจให้เราซึ่งกำลังดำเนินชีวิตรับใช้พระเจ้าอยู่ในโลกนี้แม้ว่าจะไม่ได้รับสิ่งที่ดีแม้ว่าจะเจอกับความทุกข์ยากลำบากทั้งร่างกายจิตใจก็ตามแต่ควรจะเป็นพลังให้เราคงยืนหยัดเพราะเรามีความหวังว่าการยืนหยัดของเราการอดทนของเราการทนทุกข์ของเราจะไม่สูญเปล่าเห็นไหมครับแต่การทนทุกข์ของเราจะได้รับรางวัลจากพระเจ้านี่ไม่ใช่คำปลอบใจที่จะมีไว้สำหรับคริสเตียนที่กำลังทนทุกข์จะได้มีกำลังใจต่อไปนี่ไม่ใช่คำปลอบใจของมนุษย์แต่นี่คือพระสัญญาของพระเจ้าที่สัญญาไว้กับ ผู้เชื่อทุกคนเมื่อเรายืนหยัดมั่นคงเดินในทางของพระเจ้าจนถึงวันสุดท้ายเราจะได้รับรางวัลบนแผ่นดินสวรรค์เราจะได้มงกุฎงามเราจะได้ครอบครองร่วมกับพระองค์จริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาเมนไหมครับให้เรามีโอกาสได้อธิษฐานกับพระเจ้าของเราครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่เรารู้ว่า สิ่งความหวัง ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจะทำให้เราอดทนต่อความทุกข์ยากซึ่งกำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันของเราได้พระสัญญาของพระองค์บอกว่าเมื่อเราอดทนจนถึงที่สุดเมื่อเรามีชัยชนะต่อการทดลองเมื่อเรายืนหยัดมั่นคงในความเชื่อและเดินไปจนถึงวันสุดท้ายเราจะได้ครอบครองร่วมกับพระองค์บนโลกใหม่และฟ้าสวรรค์ใหม่เราจะรับรางวัลสมกับการประพฤติในโลกนี้การทนทุกข์ของเราการรับใช้พระเจ้าของเราการยืนหยัดของเราจะไม่สูญเปล่าแต่พระองค์ทรงสัญญาและพระเจ้าสัตย์ซื่อทรงรักษาพันธสัญญาขอหนุนใจผู้รับใช้ทุกคนที่กำลังอยู่ในความยากลำบากที่ต้องเสียสละสิ่งต่างๆบนโลกนี้เขาจะได้รับคืนหนึ่งร้อยเท่าไม่ว่าจะบนโลกนี้หรือชีวิตนิรันดร์ หรือรางวัลบนสวรรค์รอคอยเขาอยู่ขอบพระคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราจะอธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบายเจ็บป่วยพระคัมภีร์บอกบอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บลูกาบทที่เก้าข้อที่หนึ่งข้อที่สองถ้าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บจริงๆเมื่อเราออกคำสั่งโรคภัยไข้เจ็บก็ต้องเชื่อฟังเราอาเมนไหมครับวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีแห่งสิทธิอำนาจถ้าเราเชื่อในสิ่งที่เรากำลังจะพูดต่อไปนี้เราจะเห็นการยิ่งใหญ่อัศจรรย์ของพระเจ้าพร้อมนะครับข้าแต่พระเจ้าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการในร่างกายนี้เราขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บทุกประการในร่างกายของทุกคนที่ฟังอยู่ในขณะนี้โรคภัยไข้เจ็บต่างๆความผิดปกติทุกประการจงออกไปจากร่างกายทุกร่างกายเดี๋ยวนี้อาเมน ขยับตัวทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อนครับถ้าท่านเชื่อจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอย่าลืมนะครับซ้ายมือของท่านมี คิว อาร์ Code เมื่อท่านสแกนหรือถ่ายรูปท่านจะพบกับ ข้อมูลนะครับเมนูต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อฝ่ายวิญญาณของท่านอย่าลืมส่งลิงก์มานาจารย์ใหญ่ไปให้คนที่ท่านรู้จักนะครับ ให้เขากดติดตามแล้วก็ทุกๆวันตอน เก้าโมงเช้าจะมีการถ่ายทอดสดทาง Facebook ของคริสตจักรและถ้าเกิดเขาไม่มีเวลามาดูตอน เก้าโมงเช้าเขาจะมาชมได้ตลอดเวลาในช่องทาง YouTube พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้า ทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่ามาเศร้าตรมอย่ามาชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่านและ มอบสันติสุข